นกเอี้ยงจับคู่ตีกันใหญ่เลยนะฮะ อุ้ย ตายแล้วไหมนิ่งทั้งคู่เลย สองคู่นะฮะนกเอี้ยงจับคู่ตีกันสองคู่ เออแปลกดี ตีกันใหญ่ตีกันใหญ่อือหือ อย่างกระดูไก่ชน จะเป็นธรรมชาติของมันนะฮะ ตีกันนานมากนะครับก่อนหน้านี้ก็ตีกันพักใหญ่แล้วนะฮะ ไม่มีตัวไหนยอมตัวไหนนะฮะ อือหืออือหือ ดูครับ อือหือ อือหืออือหือ ดุเดือดนะฮะ วันนี้ดุเดือด ไปแล้วตัวหนึ่งนะฮะ ไปแล้ว โอ้ยังไม่ยอม กลับมาตีกันต่ออือโอ้โอ้โห โอ้โห นิ่งไปแล้วฮะ นิ่งไปแล้วฮะโอ้ยังตีกันต่อนะฮะ ดุเดือดมาก อือหืออือหือ สี่ตัวนะฮะสองคู่นะฮะ อ้าวบินไปแล้วหนึ่งนะฮะพอบินไปแล้วหนึ่งคราวนี้โดนลุมฮะเอ้ามีคนมายังยังไม่ยอมฮะยังไม่ยอม ยังไม่ยอม ยังท้าทายกันต่อ นะครับมีคนเดินผ่านมาก็ยังท้าทายกันต่อนะฮะ อ๋อนี่เป็นคู่นะฮะเป็นคู่ของเขานะฮะ มาแล้วมาลงมาอีกแล้วจะตีกันไหม ลุ้นครับลุ้น ลุ้นครับ เอาแล้วครับตีกันอีกแล้วครับ เอาแล้วครับ อีกตัวหนึ่งมาแล้วอีกตัวหนึ่งมาแล้วนะฮะ อ่าไปแล้วครับ น่าจะไปตีกันตรงอื่นต่อนะครับ